สนับสนุนโดยปิยเวชวิตามินดีออเรนจ์ดื่มทุกวันมั่นใจ Compact Brake เบรกยอดขายอันดับหนึ่งเชื่อมั่นในคุณภาพเชื่อมั่นใน Compact สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิ ท้วมประถมครับวันนี้ครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในการเล่าข่าวครับเพราะว่าวันนี้ผมมีข่าวคราวความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับหรือรถยนต์ EV หลังจากที่ทางครม.นะครับมีมติเห็นชอบผ่านข้อเสนอของกรมสรรพสามิตเรียบร้อยแล้วนะครับแฟนๆก็น่าจะรับทราบอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของโครงการสนับสนุนรถไฟฟ้าของภาครัฐนี้นะครับก็คือค่ายรถยนต์ใดนะครับต้องการได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐก็ต้องเป็นรถนำเข้าแล้วก็มีแผนที่จะผลิตในประเทศนะครับช่วงแรกในเฟสแรกคือในปี 67-68 เนี่ยต้องประกอบรถในประเทศนำเข้ามาเท่าไหร่ประกอบเท่านั้นนะครับคุณก็จะได้รับสิทธิ์ 150,000 ส่วนลดไปแต่รถคันนั้นต้องเป็นรถไฟฟ้าที่มีแบตเตอรี่ที่มีความจุขนาดของแบตเตอรี่นี่มีขนาดใหญ่กว่า 30 กิโลวัตต์อาวนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะในเรื่องของการสนับสนุนแต่ว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยยุบยิบยุบยิบไปหมดเลยแต่อย่างไรก็ตามมีค่ายรถที่แสดงเจตจำนงในการเข้าร่วมโครงการนี้ 2 ค่ายแล้วและเขาจะมีการลงนาม MOU ในวันพรุ่งนี้นะครับหรือวันที่ 21 มกราคมนี้นั่นเองนะที่งานบางกอก International Motor Show นั่นเองนะครับโดยค่ายรถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ 2 ค่ายก็คือ MG และ Great Wall Motor ก็เป็น 2 ค่ายหลักอยู่แล้วนะครับส่วนค่ายอื่นในตอนแรกผมนึกว่าปตท.จะเข้ามาด้วยนะเพราะปตท.เนี่ยเขามีแผนการที่จะผลิตรถไฟฟ้าเองอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ยังมีอะไรที่มีรายละเอียดอยู่ Toyota ยังไม่เข้าแต่เข้าแน่นอนนะครับ Toyota นี่อาจจะเซ็น MOU สักประมาณไตรมาสที่ 3 อะไรอย่างเงี้ยนะครับก่อนที่จะมีการเปิดตัวเจ้า Toyota bZ4X นะครับอย่างเป็นทางการในช่วงไตรมาสที่ 3 ก็คงลงนาม MOU ในตอนนั้นเพราะว่าถ้าคุณลงนามใน MOU นี้ลงนามในความร่วมมือนี้นะครับคุณขายรถไปกี่คันคุณต้องประกอบรถในประเทศไทยตามจำนวนนั้นนะครับคุณก็จะได้ลดส่วนลด 150,000 นี่คือส่วนลดก่อนนะ 150,000 ขึ้นอยู่ขนาดของแบตเตอรี่นะครับแต่มันยังมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะเลยนะในเรื่องของส่วนลดเนี่ยครับก็ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยตามมาอีกเยอะเลยนะว่าอย่างเช่นว่าถ้ารถไฟฟ้าคันนั้นนะครับราคาไม่ถึง2ล้านบาทสิทธิ์ในการประกอบเนี่ยเป็นรุ่นไหนก็ได้เป็นรุ่นอะไรก็ได้นะถ้าคุณนำเข้ามาเป็นรุ่นหนึ่งแต่ประกอบอีกรุ่นหนึ่งได้ นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นเดียวกันอย่างสมมติยกตัวอย่างอย่าง MG ใช้สิทธิ์ ZS EV ตัวใหม่นี้นะครับในการนำเข้ามาแล้วก็ได้รับส่วนลด 150,000 และถ้าตามกติกาผลิตคุณต้องผลิตรถไฟฟ้าด้วยนะคุณขายไปเท่าไหร่คุณต้องผลิตในจำนวนนั้นแต่ MG ไม่จำเป็นต้องผลิตรถ ZS EV นะผลิตรุ่นไหนก็ได้ให้เป็นรถไฟฟ้ารุ่นไหนก็ได้รุ่นเล็กลงมาก็ได้รุ่นถูกกว่านี้ก็ได้รุ่นแพงกว่านี้ก็ได้ แต่ ถ้าเป็นรถที่มีราคาเกิน 2 ล้านบาทขึ้นไป คุณนำรถรุ่นไหนเข้ามา คุณต้องประกอบรถรุ่นนั้น ตรงจุดนี้แหละครับท่านผู้ชมครับทำให้ในวันนี้เนี่ยเราไม่เห็นค่ายรถจากยุโรปเข้าร่วมโครงการนี้เลย ซึ่งก็น่าแปลกใจนะ มันไม่จำเป็นต้องไป จำกัดเฉพาะรุ่นขนาดนั้นหรอก เพราะว่าในวันนี้ถ้าดูตามการตลาดถ้าวันนี้อย่าง BMW iX3 จะนำเข้ามาโดยใช้สิทธิ์นี้ อยากจะขอลดส่วนลด 150,000 ในอีก 2 ปีข้างหน้าภายในปี 67 คุณต้องผลิต คุณต้องประกอบในประเทศคือ iX3 ซึ่งในวันนั้นเนี่ย iX3 มันน่าจะเปลี่ยนรุ่นแล้วมั้ง มันน่าจะมีการพัฒนาไปที่รุ่นใหม่แล้วอะแล้วคุณจะให้เขาผลิตในรุ่นเก่าอยู่ อันเนี้ยกติกานี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจในภาครัฐนะครับ แต่ก็ว่ากันไปเดี๋ยวค่อยไปพูดเรื่องนี้ใน section ต่อๆไป แต่ในวันนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของราคาส่วนลดที่ทั้ง Great Wall Motor และ MG เขาเดินหน้าอยู่ในโครงการนี้นะ เขาเซ็น MOU พรุ่งนี้ MG ประกาศราคา MG ZS EV แล้วก็ MG EP ใหม่ในงานพรุ่งนี้เลยนะครับ Great Wall Motor จะประกาศในวันที่ 22 ซึ่งเป็นวันเพรสนะครับ แต่ MG เนี่ยประกาศในวัน VIP เราก็มาดูกันครับว่าแต่ละค่ายแต่ละรุ่นแต่ละคันเป็นอย่างไร เพราะในกติกาของรัฐบาลในวันนี้นะครับ ส่วนลดเนี่ยจะมาจาก 2 ส่วนด้วยกันคือ 1 คือในเรื่องของส่วนลดปกติเลย 150,000เนี่ยได้กันแน่ๆ ทั้ง 2 ค่ายได้ 150,000แน่นอนนะครับ เพราะมีแบตเตอรี่ที่มีขนาดเกิน 30 กิโลวัตต์อาวนั่นคือส่วนแรก แต่ส่วนที่ 2 คือในเรื่องของภาษีสรรพสามิตที่จะลดจาก 8% เหลือ 2% หรือลดลงไป 6% ซึ่ง 6% เนี่ยนะครับ ถ้าคำนวณดูตามรถที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยลดไปอีก 50,000 บาท ดังนั้นเนี่ยเมื่อรวมส่วนลดทั้ง 2 ส่วนด้วยกัน 150,000 กับ 50,000 นะครับ 200,000 บาทนะครับ ในรถที่จำหน่ายอยู่นะทั้ง Great Wall และ MG มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไล่เลียงให้ฟังนะครับ แต่ ในส่วนของสรรพสามิต 6% ที่ลดลงไปเนี่ยตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะ ต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการในราชกิจจานุเบกษาก่อน ต้องรอผลบังคับใช้ก่อนนะ ซึ่งในวันนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าราชกิจจานุเบกษาในส่วนของการลดภาษีสรรพสามิตนำเข้าเนี่ยจะประกาศเมื่อไหร่ ดังนั้น 150,000 ได้ใช้ 50,000 ยังไม่ได้ใช้ ตรงจุดนี้ต้องมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร แต่วันนี้ Autolife Thailand นะครับนำข่าวคราวของราคาใหม่ของทั้งสองยี่ห้อนี้มารายงานให้แฟนๆได้รับทราบในตอนนี้ก่อน เริ่มตั้งแต่ MG ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ในวันนี้แน่นอนว่า MG เนี่ยมีรถอยู่ 2 รุ่นด้วยกันที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่จำหน่ายในบ้านเรา MG ZS EV และ MG EP ซึ่งในส่วนของ MG ZS EV เนี่ยเปิดตัวในงาน Motor Show แน่นอน เป็น MG ZS EV ในตัว Minor Change นะครับ ก็คือตัวใหม่นำเข้ามาใหม่ๆเลยไม่มีสต็อกเก่าค้างอยู่นะครับ ทาง MG บอกว่ารถรุ่นใหม่ที่ฉันจะมาขายเนี่ยราคาขายถ้าไม่รวมส่วนลดต่างๆ มันต้องสูงกว่า MG ZS EV เดิมอยู่แน่นอน ราคา MG ZS EV เดิมนะครับ ราคาอยู่ที่ 1.199 ล้านบาท แต่ในขณะที่ตัวใหม่เนี่ยยังไงก็ต้องปรับไปเป็น1.25 ล้านประมาณอย่างเงี้ย แต่ เมื่อมาได้สิทธิพิเศษทางภาษีและสรรพสามิตนะ อันนี้ MG บอกว่าขอใช้สิทธิ์คู่เลย 150,000 บวก 50,000 ใช้เลย ลดลงไปเลย 200,000 บาท ดังนั้นเนี่ยกลมๆแล้วราคาของ MG ZS EV ใหม่ ราคา 1 ล้านบาทกว่าๆแต่ก็เพราะเราไม่รู้ราคาใหม่ที่เขาเปิดไปว่าจะราคาจะเริ่มต้นเท่าไหร่ แล้วตัดลดภาษีลงมาอีก 200,000 บาท ภาษีและส่วนลดลงมาอีก 200,000 บาท ก็คือล้านต้นๆ เฮ้ย น่าสนมากๆ ราคาลงมาขนาดนี้นะครับ ในขณะที่ MG EP ล่ะ MG EP ไม่ว่าจะเป็น EP หรือ EP Plus เนี่ย ราคาอยู่ที่ 999,000 บาท ไม่ถึงล้าน ตัดไปเลยครับ 200,000 บาท ทำให้ราคา MG EP เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7.9 แสนบาท ซึ่งโหเป็นราคาที่สะเดี่ยวมากนะ สะท้านใจมาก เพราะเข้าไปกินอยู่ในตลาดของ B Car BSUV ไปหมดเลย ราคาลงมาที่ 800,000 บาทเนี่ยโหเป็นราคาที่น่ากลัวและน่าสนใจมาก หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไม MG ลดลงมาตั้ง 200,000 บาทล่ะ MG บอกอย่างนี้ครับ เขาไม่รอราชกิจจานุเบกษามีผลบังคับใช้ คือเขายอมที่จะ subsidize เลย ยอมที่จะลดราคาลงไปเลย ควักเนื้อเลยว่าฉันประกาศลดราคาไปก่อนเลย ราชกิจจานุเบกษายังไม่มีผลไม่เป็นไร เพราะอะไรครับ เพราะในวันนี้ MG ZS EV ใหม่กำลังอยู่ในระหว่างการนำเข้ามาอยู่ การเปิดตัว MG ZS EV ใหม่เนี่ย คุณยังไม่ได้รถนะ รถยังไม่ได้นำเข้ามาในบ้านเราเป็นการโชว์ เป็นการเปิดรับจอง แต่ตัวรถเองกำลังนำเข้ามา และต้องรอเสียภาษีอยู่เหมือนกัน ซึ่งวันนั้นทาง MG ก็ต้องลุ้นครับว่าในวันที่รถมาถึงเนี่ยสรรพสามิตจะประกาศใช้หรือยัง ราชกิจจานุเบกษาประกาศใช้หรือยัง แต่คุณได้สิทธิ์ของการนำเข้าอยู่แล้ว ได้สิทธิ์ลด150,000เนี่ยได้ไปแล้ว ลุ้นแค่ว่าราชกิจจานุเบกษาเท่านั้น ข้อบังคับนี้จะใช้กับรถทุกรุ่นที่นำเข้ามาใหม่หลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไป นะครับ รถที่คาอยู่ในสต็อกลดราคาไม่ได้นะ รถใหม่เท่านั้น ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะมีรายละเอียดกันต่อไปครับว่ามันจะมีผลกระทบอย่างไร และในขณะที่ MG EP Plus ล่ะที่ขายในบ้านเรา บอกเลยครับว่า MG Sales ประเทศไทยดัมราคาลงมาในสิทธิภาษีเลย 150,000กับ 50,000 200,000 นั่นคือ MG ดัมราคา MG EP Plus เข้ามาอยู่ในโครงการนี้เลยทั้งที่ตัวเองไม่ได้สิทธินะเพราะในวันนี้ MG EP Plus ที่มีอยู่คือรถในสต็อกรถในสต็อกไม่มีสิทธิ์ใช้เพราะคุณยังไม่ได้นำเข้ามานะครับเพราะตัวนี้ต้องเป็นนำเข้าแต่ MG ใช้สิทธิ์นี้เลยและรถ MG EP Plus รุ่นใหม่ที่ถูกนำเข้ามาในล็อตต่อไปนั่นแหละถึงจะมีสิทธิ์ใช้ถึงจะเป็นราคาจริงๆแต่วันนี้ MG บอกว่า MG จะขอดั้มราคาลงมาเลยเพื่อกระตุ้นตลาดเพื่อเดินหน้าเพราะเขาก็ไม่ยอมแพ้แบรนด์อื่นแน่ๆครับ MG ก็อยากจะเป็นผู้นำในตลาดรถ EV บ้านเราเหมือนกันและการดั้มราคาการควักเนื้อครั้งนี้เนี่ยผมว่าหลายตังค์นะคำนวณกันไม่ได้เลยนะว่า 200,000 บาทต่อคันเนี่ยไม่รู้ว่า MG มีสต็อกในมือเท่าไหร่นะครับในส่วนของ EP นะพอ ZS EV ไม่มีสต็อกแน่นอนเป็น EP นี่แหละถ้ามีสต็อกแค่50คันก็เหนื่อยแล้วนะ 200,000 คูณ 50 เข้าไปก็10 ล้านแล้วนะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่จะมีถึงหรือเปล่าเพราะ MG EP ก็ขาดตลาดอยู่พอสมควรนะครับอันนี้อาจจะจำนวนไม่ได้เยอะมากมายแต่เขาต้องทำแล้วนะครับเพื่อรักษาโมเมนตัมของยอดขายไม่งั้นเนี่ยยอดขายเขาก็ไม่เดิน และหรือถ้าไม่ดั้มราคาลงมา ลดล็อตใหม่ที่เข้ามา MG EP Plus ล็อตใหม่ที่เข้ามาเขาได้ราคาพิเศษแล้วเขาได้การสนับสนุนของภาครัฐแล้วดังนั้นเนี่ยราคาขายของรุ่นที่อยู่ในสต็อกกับรุ่นที่นำเข้ามาต่างกันและรุ่นที่อยู่ในสต็อกจะขายยังไงไม่ dump วันนี้ก็ต้อง dump วันหน้า นะครับดังนั้น MG ตัดสินใจ dump ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตัดราคาไปเลยว่า 7.9 แสนบาทอยู่ประมาณนั้นกลมๆอาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับเขา dump MG EP Plus ลงไป 200,000 ครับอันนี้ควักเนื้อล้วนๆยังไม่มีล็อตใหม่แน่ๆนั่นคือ MG อีกค่ายแน่นอนครับ Great Wall Motor ประเทศไทย Great Wall Motor ประเทศไทยมีอะไรอยู่ในมือครับมี ORA Goodcat อยู่อย่างเดียวแต่มี 3 รุ่นย่อยราคาเริ่มต้นเขามาตั้งแต่เท่าไหร่ล่ะราคาของ ORA Goodcat มาตั้งแต่ 989,000 บาทในรุ่น 400 Tech นะครับ 1,69,000 บาทในรุ่น Pro 400 นะครับแล้วก็ 1,199,000 บาทในรุ่น Ultra 500 นะครับก็เป็นราคาที่ไม่ได้สูงกว่า MG ZS EV นะก็อยู่ใน range ของเขา ซึ่ง Great Wall เองก็ขอเข้าร่วมโครงการนี้แน่นอนอยู่แล้วเพราะ Great Wall เองก็มีแผนที่จะประกอบรถ EV ก็คือเจ้า Good Cat อยู่แล้วในปี 67 ซึ่งอยู่ในกติกานี้อยู่แล้วตัวนี้เข้ามายิ่งดีใหญ่ก็เป็นไปตามแผนอยู่แล้วซึ่งเมื่อโครงการนี้มาก็ถือว่าเป็นโบนัสได้เหมือนกันนะครับทาง Great Wall เองก็เข้าร่วมโครงการเมื่อเข้าร่วมโครงการแล้วอย่างที่เรียนให้ทราบครับว่าสิทธิ์ของการลดเนี่ยมันมี2ส่วนส่วนลดจากการเข้าร่วมโครงการ 150,000 กับภาษีสรรพสามิตซึ่ง Great Wall เองบอกว่าขอลดแค่ในส่วนของการเข้าร่วมโครงการ 150,000 เท่านั้นส่วน อีก 50,000 ที่ได้จากการลดภาษีสรรพสามิต 6% นั่นน่ะขอรอประกาศราชกิจจานุเบกษาอย่างเป็นทางการก่อนนั่นหมายความว่า Great Wall จะมีการลดราคาเจ้า ORA Goodcat 2 รอบด้วยกัน รอบแรก 150,000 ที่จะประกาศในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 43 นี่แหละมะรืนนี่แหละ เขาจะประกาศราคาที่ลดลงมา 150,000 บาท ทำให้ราคาเจ้า Goodcat เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 809,000 บาทนะครับจาก 989,000 นะเหลือ 809,000 แล้วก็มาสุดอยู่ที่ 1,049,000 บาท ก็เบียดเบียดอยู่กับเจ้า MG ZS EV นั่นแหละ อันนี้ลดแค่ 150,000 ขอประกาศล็อตแรกก่อนว่าลด 150,000 ส่วน อีก 50,000 บาท รอประกาศอย่างเป็นทางการ ถ้าราชกิจจานุเบกษาประกาศใช้อย่างเป็นทางการ ORA Goodcat ก็จะลดลงไปอีก 50,000 บาท ประมาณกลมๆนะ อาจจะอยู่ที่ 40,000 กว่า 50,000 อยู่แถวนั้น แต่ลดลงมาภาษีลดลงไปเท่าไหร่ก็ลดลงตามภาษีเท่านั้น ตรงจุดนี้น่าสนใจมากๆนะครับว่าเมื่อมีการลดราคา 2 ขยักแบบนี้ของ ORA Goodcat แล้วเนี่ย ลูกค้าจะโอเคหรือเปล่า ลูกค้าจะยังรออยู่หรือเปล่า เพราะวันนี้หลังจากที่มติครม.มีผลออกมาแล้วเนี่ยเราทราบไปอย่างชัดเจนเมื่อปลายเดือนมกราคมกุมภาต้นกุมภานี่แหละ ยอดการจองรถไฟฟ้าชะงักงันเหมือนกันนะเพราะทุกคนรอ นะครับรอการมีผลบังคับใช้ ในวันนี้มีผลบังคับใช้ละ มีการเซ็น MOU ละบังคับใช้ได้ละ ก็ลด150,000ในเดือนที่ผ่านมา ORA Goodcat ขายได้อยู่ 200นะครับประมาณ 200 คัน คือทุกคนก็ชะลอไปหมดแหละนะครับ และในวันนี้ Goodcat เองบอกว่าขอลด step แรกก่อน150,000อีก step รอ ราชกิจจานุเบกษาประกาศบังคับใช้ ลูกค้าจะชะลอการซื้ออีกหรือเปล่า จะรออีก 50,000 ให้ได้เป็น 200,000 หรือเปล่า เพราะถ้าลด 200,000 เนี่ย โอ้โห ตัว Good Cat Tech ตัว 400 เนี่ยเหลือ 750,000 เลยนะ เอาเรื่องนะครับ แล้วก็ตัว Pro 400 เนี่ย ตัว Pro 400 เนี่ยเหลือ 850,000 เอา Good Cat Ultra 500 เหลือ 1,000,000 อะกลมๆ เฮ้ย มันน่าใช้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดราคาลงไปขนาด 200,000 น่ะ 150,000 ก็น่าใช้แล้วนะครับ 200,000 ก็ยิ่งมี ส่วนผลักดันให้น่าใช้มากขึ้นไปอีก ตรงจุดนี้ก็น่าสนใจ แต่นะครับท่านผู้ชมครับ แต่นะ รถทุกคันที่ลดราคาลงไป ต้องเป็นรถที่นำเข้ามาจากต่างประเทศหลังจากประกาศ คือหลังจากเซ็น MOU หลังจากเซ็น MOU ก็คือพรุ่งนี้ นั่นหมายความว่าการลดราคาครั้งนี้ค่ายรถทั้งสองค่ายทั้ง MG และ Good Cat Subsidize ทั้งคู่ ต้องควักเนื้อทั้งคู่ เพราะทั้งหมดเนี่ยอยู่ในสต็อก ไม่มีทางนะครับ ถ้าคุณรับรถ ถ้าคุณจองวันนี้ได้รถพรุ่งนี้ได้รถมะรืนนี้ ยังไงก็ตามเป็นเงินจากค่ายรถที่ subsidize ไปเพราะว่าผลบังคับใช้ของกติกานี้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ค่ายรถต้องทำแล้วเพราะว่า รัฐประกาศไปแล้วว่าลด 150,000 150,000 แต่บอกประกาศดูดีแล้วมันก็จะงงกันหมดครับว่าแล้วล็อตไหนเป็นล็อตไหนล่ะ ค่ายรถจะเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วว่าเริ่มตั้งแต่30 เมษาไหมเริ่มตั้งแต่ไหนล่ะมันไม่ได้ใช่ไหมครับถ้าประกาศแล้วเสร็จ MOU แล้วก็ต้องเริ่มใช้ทันทีแต่นี่เกตวอลเขากักไว้ดอกหนึ่งอะกักในส่วนของภาษีสรรพสามิตไว้ซึ่งก็ไม่ผิดแล้วครับเพราะว่า ควักไปคันละ 200,000 นี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ตรงจุดนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวของโครงการสนับสนุนการใช้รถยนต์ไฟฟ้าจากภาครัฐนะซึ่งกติกานี้มันสับสนนะมันงงๆซึ่งตรงจุดนี้ผมว่างงๆแต่ถามว่าทำให้กระตุ้นตลาดได้หรือว่าทำให้กระตุ้นตลาดได้แต่นี่คือสิ่งที่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นซึ่ง มีคนได้ประโยชน์มีคนเสียผลประโยชน์แน่นอนในเกมนี้มีลับลมคมในมีลึกลับซ่อนเงื่อนอยู่เยอะเหมือนกันเดี๋ยวใน section ต่อไปเราจะมาคุยกันในรายละเอียดของเรื่องนี้กันนะครับเพราะว่ามันมี จุดยิบจุดย่อยที่น่าสนใจแล้วก็น่าสงสัยอยู่บางประการนะครับในมาตรการสนับสนุนตลาดรถยนต์ไฟฟ้านะครับของกรมสรรพสามิตครั้งนี้ก็ของรัฐบาลนั่นแหละจะบอกกรมสรรพสามิตไม่ได้ก็ของรัฐบาลแหละแน่นอนว่ามาตรการนี้ทำให้สุดท้ายแล้วราคารถยนต์ไฟฟ้าลดลง 150,000 ถึง 200,000 เราเห็นละแต่การลดลงของราคานี้ ทำไมมันถึงมีแบบนี้ใครได้ประโยชน์ใครเสียผลประโยชน์ เดี๋ยวเราจะรู้กันในครั้งต่อๆไปผมจะมารายงานให้แฟนๆได้รับทราบแต่บอกได้เลยว่าวันนี้ MG โคตรดุลด 200,000 Great Wall ขอ 150,000 และนี่เป็นแค่ก้าวแรกนะครับของมาตรการการส่งเสริมนี้นะครับมันยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะเลยไว้คราวหน้าเราจะมาพูดคุยกันและนี่คือข่าวคราวความคืบหน้าของมาตรการสนับสนุนการใช้รถยนต์ EV ไฟฟ้าของภาครัฐและส่งผลกับราคาจำหน่ายของ MG และ Great Wall Motor ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 43 นี้แล้วครับผมแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมนะครับวันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ